สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูพงศธรสุรภาพ ในรายวิชาดนตรีสากล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี มาดูกันเลยครับ ในบทนี้นะครับ นักเรียนจะรู้เรื่องการอ่านเขียนโน้ตดนตรีไทยและดนตรีสากลในอัตราจังหวะต่างๆ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูผังสาระการเรียนรู้กันเลย ในหน่วยนี้นะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องเครื่องหมายกำหนดอัตราจังหวะ ซึ่งมีทั้งหมดสองแบบ หนึ่ง อัตราจังหวะธรรมดา และอัตราจังหวะผสม ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยครับ นักเรียนครับ นักเรียนเห็นอะไรในโน้ตเพลงทั้งหมดนี้บ้าง อืม ลองดูกันเลย นักเรียนคิดว่าส่วนใดคือเครื่องหมายกำหนดจังหวะ ตัวไหน ตัวหน้าสุด ตัวโน้ตเครื่องหมาย C ข้างบน หรือเส้นกั้นห้อง โอเค นักเรียนครับ เลขสองตัว ตัวบนและตัวล่างนี้ เราเรียกว่าเครื่องหมายกำหนดอัตราจังหวะ หรือ time signature นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับ ว่าส่วนที่เป็นตัวเลขด้านหน้านี้คือตัวเลขที่จะบอกอัตราจังหวะ ไม่ใช่เศษส่วนนะครับ เห็นไหม ไม่มีขีดระหว่างกลาง นี่ เลขตัวบนนะครับนักเรียนจะบอกว่าในแต่ละหนึ่งห้องมีกี่จังหวะ อ่า หนึ่งห้องมีกี่จังหวะ และเลขตัวล่างนะครับ จะบอกว่าใช้โน้ตอะไรแทนหนึ่งจังหวะ อ่า ใช้โน้ตอะไรแทนหนึ่งจังหวะคืออะไร เรามาดูกัน เลขตัวล่างนะครับผม จะใช้แทนสัญลักษณ์ของโน้ตแต่ละตัว และให้ถือว่าโน้ตตัวนั้นเป็นหนึ่งจังหวะ เช่น เลขหนึ่งแทนโน้ตตัวกลม โน้ตตัวกลมนะเลขสองแทนโน้ตตัวขาว มีตัวขาวสองตัว เลขสี่แทนโน้ตตัวดำ เลขแปดแทนแทนโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น เลขสิบหกแทนโน้ตเขบ็ตสองชั้น นักเรียนลองดูครับ ในหนึ่งห้อง ตัวกลม ในหนึ่งห้อง ตัวขาว ในหนึ่งห้อง เลขสี่คือตัวดำ เลขแปดคือเขบ็ตหนึ่งชั้นและเลขสิบหกเขบ็ตสองชั้น ถ้าเห็นเลขหนึ่งคือตัวกลม ถ้าเห็นเลขสี่จะเห็นบ่อยมาก คือตัวดำ ถ้าเห็นเลขแปดคือเขบ็ตหนึ่งชั้น อ่า เมื่อนักเรียนจำได้แล้ว เรามาดูกันต่อเลย ตัวเลขสองตัวที่บันทึก ถัดจากกุญแจประจำหลักกุญแจประจำหลักข้างหน้าคือกุญแจโซลหรือกุญแจซอน หรือ G clef นะครับเลขอันนี้นะครับสาม สี่ไม่ได้อ่านว่าสามทับสี่หรือสามส่วนสี่แต่มันอ่านว่าสาม สี่ สาม สี่นี่แหละครับคือ เครื่องหมายกำหนดจังหวะ time signature เห็นไหมครับสอง สี่ สาม แปด สี่ สิบหกอ่าเรามาดูกันนักเรียนลองทายดูว่าแต่ละอันมีความหมายต่างกันยังไง มีจุดๆจังหวะในหนึ่งห้องเพลง ข้างล่างแทนโน้ตอะไรเมื่อกี้สอนไปแล้วเลขหนึ่งเลขสองเลขสี่เลขแปดเลขสิบหกอ่าวิธีอ่าน มี กี่จังหวะครับสองจังหวะในหนึ่งห้องเพลงเลขสี่แทนโน้ตตัวดำถูกต้องครับผมดูอันต่อไปให้ดูก่อน สามแปดคืออะไรครับสามแปด อ่าอันนี้อันข้างบนอ่านว่าสองสี่อ่า ดูครับคืออะไรครับมี กี่จังหวะครับง่ายๆมากเลยสามจังหวะในหนึ่งห้องเพลงเลขแปดแทนโน้ต ถูกต้องครับ เขบ็ตหนึ่งชั้นอันนี้เราอ่านว่าสามแปดไม่ใช่สามส่วนแปดหรือสามทับแปดอะไรนะครับมาอ่านว่าสามแปดตรงตัวเลยอันสุดท้าย ลองมาดูกัน มี สี่จังหวะถูกต้องครับผมในหนึ่งห้องเพลงสิบหกแทนโน้ตเขบ็ตสองชั้นอ่านว่าสี่สิบหกใช่แล้วเก่งมากถูกต้องโอเคเรามาดูกันต่อไปเลย อัตราจังหวะทางดนตรีนะครับผม มีสองอย่าง อัตราจังหวะธรรมดาหรือ simple time และอัตราจังหวะผสมหรือ compound time นะครับผม อัตราจังหวะธรรมดาเป็นอัตราจังหวะที่หน่วยจังหวะแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่ากันในแต่ละห้องเพลงจะมีจังหวะเท่ากันหมดเช่นสอง สี่ สาม สี่ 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 นักเรียนสังเกตไหมครับอัตราจังหวะธรรมดาเลขข้างล่างเลขข้างบน เลขข้างบนจะเป็นสอง สาม สี่เสมอ เอาใหม่อัตราจังหวะธรรมดาเลขข้างบนจะเป็นสอง สาม สี่เสมอเรามาดูกันต่อไปเลย ทีนี้เรามาดูอัตราจังหวะสอง สี่กัน ให้นักเรียนดูก่อนว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างเห็นไหมครับเห็นไหมครับมีสอง สี่อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีเส้นกั้นห้องที่เราเรียกว่า bar line และห้องสุดท้ายมีเส้นกั้นห้องคู่คือสำหรับห้องจบเราเรียกว่า double bar line ดูนะครับ แต่ละหนึ่งห้องนะครับจะมีสองจังหวะในหนึ่งห้องนะครับแต่ไม่ได้บอกว่ามีสองโน้ตนะครับมีสองจังหวะในหนึ่งห้องบางห้องอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้เรามาดูห้องแรกกันห้องแรกตัวดำสองตัวก็มีจังหวะสองจังหวะเพราะตัวดำคือหนึ่งจังหวะตัวดำสองตัวก็เท่ากับสองจังหวะห้องที่สองมีตัวดำหนึ่งตัวและตัวหยุดตัวดำหนึ่งตัว ก็คือสองจังหวะ ห้องที่สามเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นมีสี่โน้ตแต่ก็ยังมีแค่สองจังหวะเพราะเขบ็ตหนึ่งชั้นเท่ากับครึ่งจังหวะห้องที่สามนี้นะครับจะเป็นหนึ่งและสองและนะครับห้องสุดท้ายมีตัวขาวหนึ่งตัวแต่ก็คือสองจังหวะอยู่ดีเพราะตัวขาวเท่ากับสองจังหวะอ่าเมื่อเราเห็นจังหวะสอง สี่แล้วเรามาดูอันต่อไปเลยครับ นี่ดูก่อน อัตราจังหวะคือข้างล่าง ห้องเพลงในหนึ่งห้องเพลงจะอยู่ในหนึ่ง bar line และห้องสุดท้ายก็จะเป็น double bar line พอนักเรียนเข้าใจแล้ว ต่อเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างจากเพลงจริงๆกัน ในเพลงอัตราจังหวะสอง สี่เพลงลาวจ้อย นักเรียนเห็นอะไรบ้างครับ ลองพิจารณาดูครับ เพลงลาวจ้อยนี้อยู่ในอัตราจังหวะสอง สี่ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในแต่ละห้องไม่ได้มีแค่สองโน้ตแต่มีจังหวะสองจังหวะอยู่ในหนึ่งห้อง นักเรียนลองดูห้องที่สองครับ คำว่าแดงกับคำว่าพระ ห้องนี้นะครับประกอบไปด้วยตัวดำประจุดและตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นซึ่งรวมกันแล้วเท่ากับสองจังหวะ ห้องต่อมานะครับ พายขนเขียว นักเรียนจะเห็นได้ว่าจังหวะแรกคือตัวดำและจังหวะที่สองคือเขบ็ตสองชั้นสี่ตัวซึ่งรวมกันแล้วก็เท่ากับหนึ่งจังหวะรวมแล้วห้องนี้เท่ากับสองจังหวะเห็นไหมครับไม่ขาดไม่เกินเลย เพลงนี้เป็นอัตราจังหวะห้องละสองจังหวะคือมีทั้งหมดสองจังหวะในหนึ่งห้อง และใช้โน้ตตัวดำแทนหนึ่งจังหวะ เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูอัตราจังหวะสาม สี่กัน นักเรียนเห็นไหมครับอัตราจังหวะสาม สี่ ในหนึ่งห้อง มีสามจังหวะ เห็นไหมครับไม่ได้บอกว่ามีสามโน้ตในหนึ่งห้องนะอย่าเข้าใจผิดนะสาม สี่เนี่ยคือมีสามจังหวะในหนึ่งห้อง มาดูห้องแรกกันห้องแรกมีโน้ตตัวดำสามตัวก็คือสามจังหวะในหนึ่งห้องห้องที่สองมีโน้ตตัวขาวตัวเดียวแต่ว่าตัวขาวเนี้ยเท่ากับสองจังหวะและตามด้วยหยุดตัวดำซึ่งรวมกันแล้วเป็นสามจังหวะ ห้องที่สามมีเขบ็ตหนึ่งชั้นหกตัวซึ่งเขบ็ตหนึ่งชั้นเนี่ยเท่ากับครึ่งจังหวะเมื่อรวมกันแล้วก็กลายเป็นสามจังหวะและห้องสุดท้ายมีตัวขาวประจุดหนึ่งตัวซึ่งเท่ากับสามจังหวะ สาม สี่เลขตัวล่างคือเลขสี่ เลขสี่แทนโน้ตตัวดำแปลว่ามีสามจังหวะในหนึ่งห้องโดยใช้ตัวดำอ่า เรามาดูเพลงจริงๆกันบ้างครับ เพลงสายทิพย์ในอัตราจังหวะสาม สี่เห็นไหมครับ ห้องแรก ดาวสวยพราวดูเด่นเห็นไหมครับ ตัวดำประจุด หนึ่งตัวตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นสามตัวต่อมารวมกันแล้วเป็นสามจังหวะในหนึ่งห้องเพลง นักเรียนลองดูห้องสุดท้ายครับ สองห้องสุดท้าย จะเป็นห้องละสามจังหวะเหมือนกันทุกอย่างบวกกันแล้วเป็นสามจังหวะในหนึ่งห้องเห็นไหมครับนี่คือเพลงสามจังหวะ นี่คืออัตราจังหวะสามสี่ ในหนึ่งห้องมีสามจังหวะใช้ตัวดำแทนหนึ่งจังหวะ อืม ทีนี้ อันนี้สำคัญมาก อัตราจังหวะสี่สี่เป็นอัตราจังหวะที่พบบ่อยที่สุดในดนตรีบนโลกนี้เรามาดูกัน ในหนึ่งห้องมีสี่จังหวะ เห็นไหมครับแต่ละหนึ่งแต่แต่ละโน้ตอยู่ในหนึ่งห้องมีสี่จังหวะ รวมกันแล้วมีสี่จังหวะไม่ได้บอกว่ามีสี่โน้ตนะแต่ในหนึ่งห้องมีสี่จังหวะ ใช้เลขสี่เห็นไหมเลขตัวล่าง แปลว่ามีตัวดำสี่ตัวในหนึ่งห้องอ่าง่ายนิดเดียวเพลงสี่สี่ใครๆก็รู้จัก ทีนี้เรามาดูกัน เมื่อเราดูในเพลงจริงๆ เพลงใจรักจะเห็นได้ว่ามีโน้ตเยอะแยะมากมายเลยแต่ทั้งหมดรวมกันแล้วมีสี่จังหวะในหนึ่งห้อง ใช่ไหมครับ ห้องแรกเข้าไปหาห้องที่หนึ่ง เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกลเห็นไหมครับสี่จังหวะในหนึ่งห้อง รวมกันแล้วทุกอย่างจะเป็นสี่จังหวะหมดเลย นี่ เห็นไหมครับ โอเค เพลงนี้มีอัตราจังหวะสี่จังหวะในหนึ่งห้องใช้ตัวดำแทนหนึ่งจังหวะ ง่ายนิดเดียวเพลงสี่สี่ใครๆก็รู้จัก ต่อมานะครับเรามาดูอัตราจังหวะผสมกันบ้างอืมเริ่มยากขึ้นนิดนึงแต่ไม่ต้องห่วงง่ายมากถ้านักเรียนตั้งใจดู อัตราจังหวะแต่ละห้องเนี่ยประกอบไปด้วยสามจังหวะโดยโน้ตตัวบนเนี่ยจะหารด้วยสามลงตัวอะไรหารด้วยสามลงตัวบ้างครับนักเรียน อะไรบ้าง หกใช่ครับ เก้าและสุดท้ายคืออะไรครับที่หารด้วยสามลงตัว ถูกต้องครับสิบสอง หก เก้า สิบสองหารด้วยสามลงตัวอ่า เรามาดูตัวอย่างอัตราจังหวะหกแปดกันดูนะครับหกแปดแปลว่าอะไรแปดคืออะไร แปดคือเขบ็ตหนึ่งชั้นเลขตัวล่างใช่ไหมครับแปด หกคืออะไรหกคือเลขข้างบนใช่ไหมครับแปลว่ามีเลขตัวล่างเขบ็ตหนึ่งชั้นหกตัวในหนึ่งห้องเก่งมาก เรามาดูกันตัวอย่าง หกแปดมีเขบ็ตหนึ่งชั้นหกตัวในหนึ่งห้องเอ๊ะแล้วทำไมข้างล่างถึงเขียนหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองล่ะเพราะว่าแบ่งเป็นสองกลุ่มในหนึ่งห้อง เมื่อแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วเนี่ยจะได้พอดีซึ่งสังเกตห้องที่สองจะเห็นได้ว่าเป็นตัวดำประจุด อ่ ตัวดำปะจุดสองตัวในหนึ่งห้องคืออัตราจังหวะหกแปดหรือเรียกอีกอย่างก็คือตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นหกตัวในหนึ่งห้องเห็นไหมครับหนึ่งห้องเพลง มีเขบ็ตหนึ่งชั้นได้หกตัวแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสามตัวพอดีเป๊ะนี่ดู ตัวดำประจุดสองตัวในหนึ่งห้องซึ่งตัวดำประจุดหนึ่งตัวก็จะเท่ากับเขบ็ตหนึ่งชั้นสามตัวนั่นเองเท่ากันเป๊ะเขบ็ตหนึ่งชั้นสามตัวก็จะเท่ากับตัวดำประจุด ดูกันต่อเลยครับเพลง Silent Night เพลงคริสต์มาสเพลงนี้ใครๆก็รู้จัก หกแปด จะเห็นได้ว่าหนึ่งห้องจะประกอบไปด้วยเขบ็ตหนึ่งชั้นหกตัวหรืออะไรครับหรืออะไรหรืออะไร ใช่ครับหรือตัวดำปะจุดสองตัวในหนึ่งห้องอ่าเรามาดูห้องที่สามนะครับ All is calm เห็นไหมครับตัวดำตัวแรกบวกกับเขบ็ตหนึ่งชั้นอันนี้เท่ากับสามจังหวะแล้วเท่ากับเขบ็ตหนึ่งชั้นสามตัว และ ตัวต่อไปคำว่า calm คือตัวดำปะจุดหนึ่งตัวเห็นไหมครับเมื่อรวมกันแล้วจะได้เขบ็ตหนึ่งชั้นหกตัวหรือ ตัวดำปะจุดเก่งมาก เห็นไหมครับ โน้ตห้องแรก Silent Night ห้องนี้เมื่อรวมกันแล้วเป็นสองจังหวะใหญ่ๆหรือหกจังหวะย่อยๆนั่นเองหก แปดเห็นไหมครับตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นหกตัวในหนึ่งห้องหรือตัวดำปะจุดสองตัวในหนึ่งห้อง ง่ายมากเลย Silent Night อ่าดูต่อไป ในหนึ่งห้องเพลงจะมีโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นหกตัวเห็นไหมครับตัวล่างคืออะไร เลขแปดคือเขบ็ตหนึ่งชั้น อัตราจังหวะผสมเนี้ยจะให้เขบ็ตหนึ่งชั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ หรือใช้โน้ตตัวดำปะจุดเป็นหนึ่งจังหวะนั่นเองหก แปดก็จะเท่ากับหกจังหวะหรือนับสองก็ได้ ง่ายนิดเดียวดูอันต่อไปครับอันนี้เราจะกลับไปที่อัตราจังหวะธรรมดาแล้ว C กับ C ขีดคืออะไร C กับ C ขีด มันคืออะไรครับ C แต่ละสัญลักษณ์เรียกว่าอะไรได้บ้าง Common time และ cut time อันนี้เราจะกลับไปที่เรื่องจังหวะอัตราจังหวะธรรมดานะครับผม C ข้างบน ใช้แทนอัตราจังหวะ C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  cut time ข้างล่างใช้แทนอัตราจังหวะ สอง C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  cut สอง สี่ คนไทยเรียกอันล่างว่า C และข้างล่างนิยมเรียกว่า C แบ่งหรือ C cut ก็ได้ นักเรียนครับ C หรือ สี่ สี่ คืออันเดียวกัน C แบ่งหรือ cut time คือ สอง สี่ คือจังหวะ สี่ สี่ ที่ถูกหั่นครึ่งให้กลายเป็นจังหวะ สอง สอง ซึ่งอันเนี้ยจะเขียนเหมือนปกติใน time signature เลย เรามาดูตัวอย่างเพลงกันครับ เมื่อเราเอาเพลงที่เป็นจังหวะ C นะครับ มันคือจังหวะ สี่ สี่ พอดีนะครับผมเรามาดูตัวอย่างเพลงนี้กันอย่างละเอียดนะครับผม นี่คือเพลงพรปีใหม่นะครับผม เราจะเห็นได้ว่าแต่ละห้องมีสี่จังหวะในหนึ่งห้องซึ่งใช้ตัวดำแทนหนึ่งจังหวะ เรามาดูกันครับ แต่ละห้องนะครับ สมมุติว่า ครูนับมาหนึ่ง สอง สามสวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นลมเห็นไหมครับในหนึ่งห้องมีสี่จังหวะเหมือนกับเพลงสี่ สี่เลยง่ายนิดเดียวและเพลงสี่ สี่หรือเพลง Common Time เนี่ยเราพบเจอได้ในเพลงทั่วๆไปเกือบทุกเพลงเรียกได้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพลงบนโลกนี้เป็นเพลงจังหวะ สี่ สี่ เพลงที่เราร้องกันอยู่ทุกวันเป็นเพลงจังหวะ สี่ สี่ หรือ Common Time ทั้งนั้น ดูอันต่อไปครับ C แบ่งหรือ Cut Time เรานิยมใช้เมื่อเพลงนั้นถูกย่อยจังหวะให้มันช้าลงหรือขยายขึ้น เราจะเห็นได้ว่าการที่เราใช้ C แบ่งมีค่าเท่ากับ สอง สอง ซึ่ง สอง สอง แปลว่าอะไรครับสองตัวล่างแปลว่าอะไร ตัวขาวถูกต้องครับมีตัวขาวสองตัวในหนึ่งห้องเอ๊ะ ก็คือสี่จังหวะนี่ครูใช่ครับมันคือสี่จังหวะในหนึ่งห้องแต่เราจะใช้ตัวขาวหนึ่งตัวแทนหนึ่งจังหวะและในหนึ่งห้องมีตัวขาวสองตัวซึ่งสี่จังหวะเท่ากัน เป๊ะเลยเรามาลองดูเพลงนี้กันครับผมเพลงพระราชนิพนธ์ไกลกังวลของในหลวงรัชกาลที่เก้า เห็นไหมครับ นี่เพลงเพลงสี่เพลงสี่สี่ที่เป็นสองสองก็ได้จะเป็นแบบนี้ครับ นักเรียนครับเรามาสรุปความรู้เกี่ยวกับอัตราจังหวะผสมกัน อัตราจังหวะผสมเป็นโน้ตที่มีการปะจุดตัวโน้ตเป็นกลุ่มโดยตัวเลขข้างบนจะต้อง ใช่ครับหารสามลงตัว หารสามลงตัวเช่นอะไรบ้างจำได้ไหม หก เก้า สิบสองถูกต้องครับผม หกคือเขบ็ตหนึ่งชั้นหกตัวในหนึ่งห้อง เก้าคือเขบ็ตหนึ่งชั้น กี่ตัวครับเก้าตัวในหนึ่งห้องและสิบสองก็คือสิบสองตัวในหนึ่งห้องอืมง่ายนิดเดียว คำถามพัฒนาการคิดเรามาดูกัน หากไม่มีเครื่องหมายกำหนดอัตราจังหวะ เพลงจะเป็นยังไงเพลงจะเป็นไงครับ ห้องหนึ่งมีสี่จังหวะห้องหนึ่งมีห้าจังหวะอีกห้องหนึ่งมีหกจังหวะไม่ได้ครับ เพลงจะไม่สมบูรณ์ เราต้องมี time signature หรือหรือเครื่องหมายกำหนดจังหวะทุกครั้งในบทเพลงเพื่อจะได้รู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงสอง สี่ หรือเป็นเพลงสาม สี่ หรือเป็นเพลงสี่ สี่นะครับผมอืมง่ายนิดเดียวเพลงจะเล่นไม่ได้ถ้าไม่มีอัตราจังหวะข้างหน้าเหมือนคนเดินสะดุดเลย บทเพลงที่มีเครื่องหมายกำหนดจังหวะหกแปดหมายถึงอะไรหมายถึงอะไรเลขตัวล่างคืออะไรเลขตัวบนคืออะไรเลขตัวล่างคือโน้ตอะไรแทนโน้ตอะไร เลขข้างบนคือมีกี่โน้ตในหนึ่งห้องถูกต้องไหมครับถูกต้อง อัตราจังหวะหกแปดคือมีโน้ต เขบ็ตหนึ่งชั้นใช่ หกตัวในหนึ่งห้องอืมหรือตัวดำประจุดสองตัวในหนึ่งห้องนั่นเองง่ายมากเลยจำได้ใช่ไหมเก่งมาก เครื่องหมายกำหนดอัตราจังหวะมีความสำคัญต่อนักดนตรียังไงยังไงนะ ใช่ครับถ้าไม่มีไม่สามารถจะเล่นได้ตามจังหวะของบทเพลง ต้องมีเครื่องหมายกำหนดจังหวะเท่านั้นถึงถึงจะเล่นได้ นักเรียนครับมาถึงกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้ว คราวนี้ครูจะให้แผนภาพความคิดอันนี้มาครูจะให้นักเรียนคิดวิเคราะห์เปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างของอัตราจังหวะธรรมดาและอัตราจังหวะผสมและสิ่งที่เหมือนกันในอัตราจังหวะทั้งสองแบบ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ทำเลยครับครูให้สิบวินาที หมดเวลา โอเค เดี๋ยวครูจะลองให้ดูแนวคำตอบนะครับผม อัตราจังหวะธรรมดาคืออะไรครับใช่ อัตราจังหวะธรรมดาคือจังหวะที่แบ่งออกเป็นส่วน มีโน้ตแทนหนึ่งจังหวะเท่ากันเสมอใช่ไหมครับ และผสมล่ะคืออะไร การที่มีโน้ตประจุดแต่ละกลุ่ม หารด้วยสามลงตัวเช่นหก เก้า สิบสองเก่งมากครับและอะไรเป็นสิ่งที่สองอย่างนี้เหมือนกัน คืออะไรครับใช่ครับ เลขตัวล่างเหมือนกันหมดเลยสี่แทนด้วยตัวดำสองแทนด้วยอะไรเก่งมากตัวขาว แปดแทนด้วยเขบ็ตหนึ่งชั้นสิบหกแทนด้วยเขบ็ตสองชั้นจะเห็นได้ว่าสองสิ่งนี้ที่เหมือนกันในอัตราจังหวะธรรมดาและผสมคือเลขตัวล่างครับผม นักเรียนครับ อัตราจังหวะเนี่ย คือสิ่งที่จะบอกนักดนตรีหรือทุกคนที่อ่านโน้ตเพลงหรือใครก็แล้วแต่ที่ร้องรำทำเพลงกันเนี่ยให้รู้ว่าในหนึ่งห้องเพลงมีกี่จังหวะ เพลงทุกเพลงจะถูกกำหนดแล้วว่าเป็นเพลงที่มีอัตราจังหวะสองจังหวะในหนึ่งห้อง สามจังหวะในหนึ่งห้องหรือสี่จังหวะในหนึ่งห้องซึ่งสี่จังหวะเนี่ยจะเป็นเพลงที่พบบ่อยที่สุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพลงบนโลกนี้ที่เราร้องกันอยู่ทุกวันตั้งแต่เช้าจดเย็นเพลงที่เราฟังในรายการวิทยุหรือในโทรทัศน์หรือใน YouTube อินเทอร์เน็ตล้วนแล้วนิยมใช้สี่ สี่ ซึ่งเลขตัวบนคือการบอกว่ามีกี่จังหวะในหนึ่งห้องและเลขตัวล่างคือตัวคือตัวที่จะบอกว่าใช้โน้ตอะไรแทนหนึ่งจังหวะในหนึ่งห้อง ไม่ลืมเนาะเก่งมาก นักเรียนครับถึงช่วงภาระงานชิ้นงานกันแล้ว ในวันนี้นะครับผม ครูจะให้นักเรียนไปหาบทเพลงที่นักเรียนชอบกันมาจากแหล่งไหนก็ได้นะครับเมื่อได้โน้ตเพลงมาแล้วนะครับครูจะให้นักเรียนลองบันทึกโน้ตเพลงที่นักเรียนชอบลงบนกระดาษบรรทัดห้าเส้น อ่าพอทำเสร็จแล้วนักเรียนลอง บันทึก ออกมาแล้วฝึกร้องโน้ตเพลง ที่นักเรียนชื่นชอบนั้นให้ถูกต้อง อืมพร้อมกันหรือยังครับผมนักเรียนสามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตหรือสื่อต่างๆได้เลยนะครับเพลงที่นักเรียนชื่นชอบเมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว ทำได้เลยครับ เก่งมากครับนักเรียนครูแอบเห็นงานของนักเรียนมาบ้างแล้วดีมากๆรวมไปถึงแอบเห็นเพลงที่นักเรียนชื่นชอบกันด้วยเป็นยังไงบ้างฝึกร้องกันสนุกไหม ทีนี้ครับนักเรียน เราจะมาร่วมกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกันว่าสิ่งที่เราได้รับจากการเรียนเรื่องอัตราจังหวะหรือ time signature เนี่ยคืออะไรบ้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนดนตรี คืออัตราจังหวะจังหวะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเป็นสิ่งที่เริ่มต้นการเล่นดนตรีได้อย่างถูกต้องเพราะถ้าเราไม่รู้อัตราจังหวะจะทำให้เราไม่เข้าใจว่าเพลงจะดำเนินต่อไปยังไง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่นักเรียนต้องเรียนรู้ เก่งมากๆครับนักเรียนเมื่อนักเรียนฝึกร้องโน้ตเพลงที่นักเรียนเลือกไปแล้วครูจะให้นักเรียนนำเสนอการร้องโน้ตเพลงให้เพื่อนๆฟังโดยผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันโดยที่ครูและเพื่อนๆจะร่วมกันประเมินผลงานว่านักเรียนร้องโน้ตเพลงได้ถูกต้องหรือไม่เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการร้องเพลงให้ดีขึ้นไป เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนักเรียนนำเสนอการร้องโน้ตเพลงกันเลยครับ เก่งมากๆเลยครับนักเรียนครูขอชื่นชมในงานของนักเรียนทุกคนเลยครับผมทีนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายกำหนดอัตราจังหวะไปแล้วนะครับครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ไปประยุกต์และต่อยอดในการเรียนวิชาดนตรีต่อไปนะครับ อย่าให้ความรู้หยุดแค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะครับนักเรียนสามารถนำความรู้ทั้งหมดไปเผยแพร่ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้นะครับเช่น Facebook Instagram หรือ YouTube เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้อื่นต่อไปครับผมแล้วพบกับครูพงศธรสุรภาพในรายวิชาดนตรีในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ